โอเคฮะสวัสดีกันด้วยฮะอยู่ในรายการ IMMortaL Channel นะฮะ โอเค วันนี้เรามาเล่นเกม Muddy Heights อ่ะฮะหรือว่าเกมขี้ร่วงนั่นเองภาษาแปลเป็นภาษาไทย คือคนเนี้ยปวดขี้มากนะฮะอย่าเล่าเรื่องให้ฟัง เนี่ยแบบว่าเออหาขี้ไม่ได้ประตูล็อกล็อกล็อกโอ้โหหรือเปล่านะเดาเอาไม่ใช่นะนี่ อาจจะเป็นว่า รูบิกเสียโอ้โหไม่ไหวแล้วปวดขี้ขี้ลงข้างแม่งเลยนะฮะไปเลิกเลยดีกว่า เนี่ยโอ้ขยับขี้เรือ spacebar to กระโดดโอเค กดอะไรต่อ โอเค มีสกอร์มีเงินนะแล้วก็ สามารถซื้อของได้ด้วยอ๋อของแต่ละชนิดมีของสามารถพิเศษด้วยนะฮะนี่เป็นภารกิจเปล่าไม่รู้อะเดี๋ยวผมไปเล่นดูก่อนตาแรกเลยโอ้โห ตัวหน่อยดี มีระยะขี้เลยฮะ อ้าว ใกล้ไหม โอ้โหเข้าร่มเลย โอ้โห โอ้โห ขี้ก้อนเดียวนี่ ได้หลายศพ วิ่งมาวิ่งมาล้มล้มล้ม อู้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 โอ้โหเก้าร้อยแล้ว อ่าเก้าร้อยยี่สิบห้าแล้วรอรอคนมาเปล่า ไปเลยดีกว่า กดพูต่อตังเดี๋ยวค่อยซื้อ ไปแล้วกลางๆอุ๊บนักธุรกิจนักธุรกิจ โอ้ตายสิไม่ล้มล่ะล้มหน่อยก็ได้มั้ง ล้มหน่อยสิ ไม่ล้มล่ะ อ่าไม่ล้มไม่เป็นไรฮะมีพันหนึ่งแล้วกินของก็จะได้มีอะไรดีขึ้น นี่ฮะ กินอะไรนี่เห็นเขาบอกกันนะกินข้าวโพดแล้วจะมีแบบว่า ขี้เป็นเม็ดๆนะไม่ใช่เป็นเม็ดคือขี้แล้วผสมเม็ดนะฮะเป็นอย่างเงี้ยอ่าเนี่ย ไปอีกแล้วเล่นอย่าตรงนี้แหละ โอ้ โอ้ได้น้อยอ่ะ โอ้ยได้เยอะแล้วล่ะมันวิ่งมาเยอะขนาดนี้โอ้มันมีคนบอกอยู่ว่ามันกินอีกสองอัน ปึ๊บพลิกทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวมันก็ไปผลฤทธิ์เองอ่ะ เขาบอกว่าไปตรงรถอ่ะจะมีคนเอ้า ไปแล้ว ปุ๊บนี่ฮะ รถมันจะเลี้ยวแล้วก็จะได้เงินได้เยอะฮะ นะเราหันไปดูแบบมุมกล้องไหนดี อ่ามุมกล้องนี้มุมกล้องนี้อ่าเห็นว่ามันจะได้เยอะฮะ สามพันกว่าแล้ว เนี่ยแล้วเรายังเอาถ่ายหลายที่ไม่ได้นะฮะ อ่าโอเคฮะ กินนมมากินนมกินนมฝรั่งด้วยจะได้ขี้ออก ขี้เหนียวเหนียวอะใช่ไหมไม่รู้ ไปแล้วรถเมล์อีกรอบรถเมล์รถเมล์สิ เช็ดกระจกให้ด้วยเลยถังขยะด้วย อ่ะจบแล้วหรือเปล่าจบแล้วแหละ อ๋อน่าจะใช่ นะ ใช่แหละกินเลยละสองอันโอ้ครบหมดแล้วอาหารที่เรากิน นะเอาคะแนนสักหกพันเลิกเลยหกพันเลิกเลย เหม็นเลยเนี่ยมีเสียงตดด้วย ผ้าใบฮะเอาผ้าใบเล่นผ้าใบแล้ว ล้อสิโดนล้อสิ โอ้โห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  โอ้โห อยากเข้าไปดูจริงๆเลยแต่เขาไม่ได้ขี้ตรงไหนต้องไปตรงนั้นนะโอ้โหวิ่งหนีกระเจิงแล้วฮะขี้ก้อนเดียว ทำคนตายไปเยอะเลยฮะ เอ้าหกพันแล้ว อือหือ สำหรับใครอยากเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย อยากเล่นก็เล่นกันได้นะในเกม Muddy Heights โอเคฮะเกมขี้กระจายหรือไม่ใช่นะ เกมขี้ร่วงฮะขี้ร่วงสำหรับวันนี้นะฮะ สวัสดีครับ